รู้ไหม Google สามารถแปลภาษาได้ พิมพ์ข้อความจากหนังสือก็ได้นะ ทำได้ง่ายมากเลย เพียงแค่ส่อง โดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปอะไรให้ยุ่งยาก ทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งสอนไอทีมีอะไรจะบอก Google ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ สามารถทำได้มากกว่าที่เราคิดเลยค่ะ บางคนอาจจะทราบกันแล้ว ใครที่ยังไม่รู้ตามครูกุ้งมาดูกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการบ้านลูก งานของเราเอง ป้ายต่างๆ ตามสถานที่ทั่วไป ก็สามารถเอาไปส่องได้ แปลได้ทุกภาษา อีกทั้งยังสามารถพิมพ์ข้อความจากหนังสือหรือกระดาษต่างๆ ที่มีข้อความยาวๆ แล้วเราขี้เกียจพิมพ์ หรือว่าพิมพ์ช้าก็สามารถเอาไปใช้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ อันดับแรกเลยเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองค่ะ แล้วเข้าไปที่คำว่า Google Chrome นะคะ ใครที่ไม่มี Google Chrome นะคะ ก็สามารถเข้าที่ Google ของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ครูกุ้งขอเข้าใช้ที่ Google Chrome แล้วกันค่ะ เข้าได้เลยนะคะ เมื่อเข้าที่ Google แล้วนะคะ จะเจอหน้าตาแบบนี้ แล้วให้สังเกตที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะมีรูปไมโครโฟน แล้วก็กล้องถ่ายรูปนะคะ ให้เข้าที่กล้องถ่ายรูปเลยค่ะ จากนั้นมาสังเกตที่เมนูแถบด้านล่างนะคะ ก็จะมี แปล ข้อความ ค้นหา การบ้าน ช้อปปิ้ง สถานที่ และก็ทานอาหารนะคะ เขาจะบอกมาเลยนะคะว่าให้ถ่ายภาพเมนูอาหาร หรือว่าสถานที่ต่างๆ ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูกุ้งขอแนะนำ2 อันละกันค่ะ เป็นแปลกับข้อความนะคะ ที่คนส่วนใหญ่จะชอบใช้กันนะคะ ไปดูที่แปลกันเลย ก็เอาหนังสือมา1เล่มนะคะ อันนี้คุณครูกุ้งเอาหนังสือของลูกมานะคะ ก็ทำการส่องลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าจากการส่องไปแล้วเขาจะทำการแปลให้เลยอัตโนมัติ โดยที่เรายังไม่ต้องถ่ายภาพนะคะ ตอนนี้เป็นการแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เดี๋ยวคุณครูกุ้งจะลองแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาอื่นกันบ้าง ให้เข้าที่อังกฤษเป็นไทยตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีภาษาให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งเอาเป็นภาษา อะไรดีนะ ภาษาญี่ปุ่นละกันค่ะ เขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษเป็นญี่ปุ่น แบบนี้นั่นเอง ก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการถ่ายภาพคำแปลแล้วก็ทำการ Copy คัดลอกนี้เราไปใส่ในโปรแกรม Word หรือว่าเข้าในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเป็นไทยเหมือนเดิมแล้วกันค่ะ อยู่ไหนนะภาษาไทย ส่องเหมือนเดิมค่ะ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้กดที่ถ่ายภาพคำที่จะแปล ตรงกลางนี้ได้เลยค่ะ เมื่อได้ภาพถ่ายแล้วนะคะ ให้กดที่เลือกทั้งหมดค่ะ แล้วก็มากดที่คัดลอกข้อความนะคะ เราจะเก็บข้อความนี้ไปใส่ใน LINE หรือว่าใน Facebook ก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำข้อความนี้ไปใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ เข้าที่ LINE ก่อนเลยนะคะ คุณครูกุ้งขอเข้าที่ Keep Demo แล้วกันค่ะ เป็นเก็บของส่วนตัวของเรานั่นเอง แล้วก็ทำการกดค้างไว้นะคะ แล้วก็กดที่คำว่าวางได้เลย เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถได้คำที่เป็นภาษาไทย และเราสามารถเอาคำนี้นะคะ Copy แล้วก็เอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการข้อความบ้างนะคะ เราจะเอาข้อความเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอามาใส่ด้วยเช่นเดียวกัน เรากดที่ Google Chrome เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดกล้องถ่ายรูปนะคะ จากนั้นให้เลือกที่คำว่าข้อความนะคะ เราจะเอาข้อความตรงนี้ ไปใส่ด้วยเช่นกันนะคะ ให้มันเป็นแถบสีขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการถ่ายภาพคำที่จะคัดลอกได้เลย จากนั้นเลือกที่เลือกทั้งหมด แล้วก็คัดลอกข้อความนะคะ ก็ไปที่ LINE หรือ Facebook ของเราได้เลยนะคะ คุณครูกุ้งขอไปที่ไลน์แล้วกันค่ะ แล้วทำการกดค้างไว้เช่นเดียวกัน แล้ว กดที่คำว่าวาง แล้วก็กดส่งได้เลย เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษตามที่เราต้องการได้แล้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ให้ปวดแขนกันเลยนะคะ ใครที่ขี้เกียจพิมพ์ หรือว่าพิมพ์ช้า สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ เราใช้โดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆเพิ่มเติมให้หนักเครื่องเลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ